สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกับตู้เต่าบินนะครับ คนเยอะมากนะครับ วันนี้เราจะมาลองนะครับ เราก็จะทำการเลือกนะครับ เราก็จะเลือกไปที่กาแฟมีเมนูมากมายนะครับ เราจะเลือกไปที่กาแฟ แล้วเราจะหาลาเต้เย็นนะครับ เมนูมีเยอะมากนะครับ อยากให้ทุกคนไปลองดู เราก็จะจิ้มลาเต้เย็นนะครับ นี่ครับเจอแล้วลาเต้เย็น แล้วมันจะถามว่าเราจะเอาหวานประมาณไหนนะครับ เราก็เอาหวานประมาณกลางนะครับ แล้วก็เลือกหลอดแล้วก็ฝาปิดนะครับ ทำการซื้อ เราจะจ่ายเป็นเงินสดนะครับ มีแบบจ่ายหลายแบบมากนะครับ จำนวน สี่สิบ บาท ราคาเริ่มต้นก็คือ สามสิบห้า บาทนะครับ เราจะทำการหยอดเงินเข้าไปนะครับ พอเราทำการหยอดเงินเข้าไป เราก็ต้องรอนะครับ ประมาณ ห้า นาทีนะครับ เราจะได้หลอดออกมาก่อนนะครับ มันจะมีเวลานับถอยหลังนะครับ ทุกขั้นตอนมันจะบอกเราหมดเลยนะครับ ทั้งการเตรียมเมล็ดกาแฟนะครับ มันจะเป็นเวลาถอยหลังแล้วก็รอประมาณ ห้า นาที การชงกาแฟนะครับ แล้วก็การเติมนมนะครับ ทุกขั้นตอนมันบอกเราหมด แล้วเราจะได้ลาเต้เย็นออกมาครับ นี่ครับ ได้มาแล้ว ลาเต้เย็น เต่าบิน ตู้เต่าบิน นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นแก้วประมาณนี้ เราจะทำการกินแล้วนะครับ ทุกครั้งต้องล้างมือทุกครั้งนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าใครมาจิ้มบ้างนะครับ ทำการแด็กซ์นะครับ อร่อยมากนะครับ ต้องลองนะครับทุกคน